สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายก็เจอกันกับปูนาร้อยล้านคนเก่าคนเดิมนะคะทุกคนค่ะก็จะมาอัปเดตผลงานนะคะทุกคนค่ะก็ปั้นเป็นองค์ที่สองนะคะส่วนส่วนด้านหลังนะคะทุกคนเห็นไหมคะด้านหลังด้านหลังตรงตรงด้านหลังนะก็คือว่าเป็นองค์ปู่นะปั้นเสร็จแล้วองค์นี้ก็คือองค์ที่สองก็คือจะปั้นเป็นองค์ย่าให้ทุกคนดูทรงก่อนคือทรงคือสวยงามมาก ก็ เธอติดติดเก็บสองสามวันแล้วเนี่ยฝั่งฝั่งนี้ถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อน จะเสียเวลาตรงติดเกตฝั่งนี้ถึงถึงด้านนี้แล้วนะคะทุกคนค่ะก็อันนี้ติดเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ติดติดติดด้านนี้ ถึงตรงนี้แล้ว ก็เธอฉันบอกเลยว่า ติดเกตมันเสียเวลามากฉันบอกเลยแบบถ้าติดเกตเสร็จปุ๊บแล้วอื่นมันก็เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่การจะใช้เวลาแล้วความละเอียดจะอยู่กับเกต เธอถ้ามันมีคนถ้ามีผู้ช่วยถ้ามีผู้ช่วยแล้วเราเป็นคนติดมีคนหนึ่งปั้นแล้วติดติดก็จะเร็วแต่นี่คือแบบหลานสาวกับนครพนมเราก็แบบทำคนเดียวเธอก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันได้ดังใจเราแต่ถามว่าติดเกตองค์ที่สองนี่ฉันบอกเลยนะสมกับเป็นองค์ย่าเพราะว่าความละเอียดแล้วเกตเรียงคือสวยมากฉันบอกเลยเพราะว่าหนึ่งนี่เราจะได้ฟังมาทำไมเราเราถึงบอกว่าเป็นองค์ครูทุกคนต้องเชื่อนะว่าเป็นองค์ครูจริงๆองค์ปู่องค์ย่าเนี่ยเพราะหนึ่งคือทำอะไรทำให้เรารู้เทคนิคหลายๆอย่างด้วยตัวเอง ทำให้เรารู้ถึงข้อผิดพลาดทำให้เรารู้ถึงแบบวิธีการแก้ไขวิธีการเธอฉันบอกเลยว่าสององค์นี้เป็นองค์ครูแบบ คือฉันได้ความรู้อะกับสององค์นี้มาก เทคนิคการติดเกล็ดเทคนิคการปั้นเกล็ดเทคนิคการขึ้นโครงยังไงเทคนิคแบบแต่งหางแต่งเสียงแต่งอะไรยังไงคือฉันได้ ฉันบอกเลยว่านี่แหละเขาเรียกว่าองค์ครูองค์ครูทำไมถึงเรียกว่าองค์ครู ท่านให้วิชาเราท่านให้ข้อคิดท่านให้ให้ ท่านให้จุดสังเกตเราให้เรารู้วิธี พอเราเริ่มทำเสร็จปุ๊บพอเราจับติดไปทีละเกตทีละเกตอ๋อติดแบบนี้จะสวยติดแบบนี้จะเร็วติดแบบนี้จะเรียงสวย เออปั้นแบบนี้แบบนี้เธอทุกอย่างทุกอย่างจะได้ความรู้ นี่แหละถึงบอกว่าเป็นองค์ครูเป็นองค์เป็นองค์เรียนรู้เป็นเป็นองค์ที่ให้วิชาความรู้เรา เพื่อเราไปพัฒนาและต่อยอดปรับปรุง พัฒนาปรับปรุงและต่อยอดไปองค์ ต่อต่อไป เพื่อจะมีคนมาจ้างเราปั้นบูชาเอาไปบูชงบูชาเนี่ยก็ผลงานก็คือออกมาจะได้สวย ฉันเชื่อเลยว่า เนี่ยสององค์นี้คือทำให้ฉันแบบ รู้ข้อผิดพลาด รู้ว่าวิธีการยังไง อันนี้บอกเลยแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะทำได้ ทุกคนเชื่อนะว่า ปู่กับย่าน่ะ อันนี้โดยการสัมผัสส่วนตัวเนาะถ้าใครที่เป็นลูกหลานองค์ปู่พญานาคเนาะใครที่แบบเชื่อและศรัทธาตรงนี้น่ะมีจริงนะ แต่ถามว่าปูนาเคยเห็นเป็นตัวเป็นๆไหมเธอ ของพวกนี้น่ะฉันพูดจริงๆฉันเกิดมาฉันก็ไม่เคยเห็นพญานาคตัวเป็นๆหรอก แต่มันด้วยบางสิ่งบางอย่างเราด้วยสื่อสัมผัสสัมผัสทางไหนฉันไม่ได้นั่งข้างในและฉันสัมผัสได้เด้อคือจะมาในนิมิตมาในความฝัน คือบางครั้งเราเราเดือดร้อนเรามีปัญหาอย่างเงี้ย เราตั้งจิตอธิษฐานแม้กระทั่งการที่เราจะปั้นองค์ย่าเราไปจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานสื่อถึงท่านเธองูเข้าโรงงานฉันเลยวันที่ฉันเริ่มปั้น องค์ย่าเนี่ยอ่ะเธองูเข้าโรงงานฉันเลยอันนี้ฉันเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน แล้วเนี่ยฉันปั้นปู่องค์ดาองค์องค์ดำที่อยู่ข้างหลัง วันแรก ฉันไม่ได้จุดธูปบอกเธอแค่ฉันไป ผสมปูนแล้วฉันเอามาแปะแปะแปะตรงโครงเหล็กอ่ะเธออยู่ๆมืดฝนมามืดฝนมามืดฝนมาแล้วตกแบบรุนแรงมาก เหมือนพายุมาเลยเธอฉันก็ยังตกใจเลยฉันก็แบบเอ้ยทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าฝน เธอฉันก็รีบวิ่งมาจุดตรงจุดธูปอยู่หน้าโรงงานแล้วฉันก็แบบ อธิษฐานบอกกล่าวท่านฉันลืมเธอ เออฉันลืมฉันก็ไปปั้นเลยนะเออ ก็โดนคอไปซะก็รีบมาจุดค่ะเธอจุดเสร็จปุ๊บก็เริ่มฝนก็หาย อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิธีวิจารณญาณในการรับชมก็ถึงบอกว่าใครที่สามารถสัมผัสได้จริงๆเขาถึงจะเชื่อเนี่ยอย่างฉันทำตรงนี้ฉันบอกเลยนะว่าฉันมีสมาธิมากและฉันก็ ฉันตั้งใจมากคือเขาจะฉันตั้งใจมากแล้วฉันจะทำให้เสร็จก่อนปีใหม่เพื่อฉันจะได้แบบบวงสรวงไหว้ครู ไหว้ปู่ไหว้ย่าแบบแบบ ขอพรขอโชคขอลาภจากท่านขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้ลูกหลานที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เออลูกหลานของปู่ของย่าลูกหลานขององค์ปู่พญานาคย่าพญานาค ให้เขามาจ้าง เออให้เราปั้นเพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชา ขอให้ขอให้คน ชอบในผลงานที่เราปั้นขึ้นมา เออเข้าใจบอกเขากสิต้องไหว้ขึ้นได เพราะว่าของพวกนี้มีครูเธอการที่เราจะปั้นปู่ปั้นย่าหรือปั้นอะไรขึ้นมาถึงจะไปให้คนกราบไหว้ก็ช่าง เราต้องครอบท่านเราต้องไหว้บอกท่านเราต้องมีฉันบอกเลยองค์ปู่พญานาคต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน พูดไปเลย เราแหละอย่าเราอย่าทำเป็นโลกสวยเราอย่าทำเป็นดูดีองค์ปู่พญานาคไม่ชอบคนพูดปดมดเท็จ ขอก็คือขอ บอกว่า ลูกขออนุญาตปั้น เพื่อให้คนมาบูชา เอาไปกราบไหว้ก็คือพูดไปเลยไม่ต้องมาโลกสวยเธอเออเข้าใจบ่เพราะถามว่าปั้น ก็ต้องใช้เงินใช้ต้นทุนหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาโลกสวยดอกโอ้ยอย่างนี้ แต่เราต้องขอท่านบอกกล่าวท่านตรงๆขอให้ลูกหลานกัลยาณมิตรที่ดีเออของสายยานปู่พญานาค เออย่า แม่ย่าพญานาคนาคีนาคาทั้งหลาย ให้เขาเห็นและเขาชื่นชอบในผลงานการปั้นของเราและเขามา บูชงบูชาเอาไปกราบเอาไปไหว้เอาไปขอพรสิเขาจะบอกเราพูดตรงๆเราขอตรงๆกับท่านเลยบ่ต้องแอปสวยบ่ต้องมาโลกสวยบ่ต้องยัดอย่างแม่ถามว่าคนที่เขาชอบเธอเขาก็อยากจะบูชาส่วนคนที่ไม่ชอบเขาก็มองแบบมองผ่านก็แค่นั้นพอถามว่าความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันเธอเข้าใจไหมคะ เนี่ยถามว่าคนชอบชอบจริงๆคือฉันนี่ฉันชอบฉันเชื่อศรัทธาฉันลงทุนไปเรียน ฉันลงทุนไปเรียนปั้นและฉันก็ต้องปั้นให้เป็นเธอฉันน้ำตาจะไหลฉันปั้นองค์ปู่ฉันน้ำตาจะไหลฉันบอกเธอเลยฉันไม่เชื่อฉันไม่คิดว่าฉันจะปั้นได้ฉันบอกพวกเธอแค่นั้นแหละเอาที่ฉันมานั่งเล่าให้ฟังนะฉันมีเวลาว่างฉันติดเก็บเสร็จแล้วฉันก็เลยแบบเออมา นั่งพูดคุยแล้วก็อัปเดตว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างเนี่ยปั้นองค์ย่าเนี่ย งูเข้าโรงงานฉันเธอ งูเขียวฉันก็ว่าโอ้ยงูตัวเล็กไม่ใช่เก้าหรอกน่าจะเป็นหกหนึ่งตัวก็หกหนึ่งหนึ่งหกตีอย่างนี้ไอ้ บ้านเลขที่ฉันเธอถ้าตัดมันสี่แปดทับสามหกห้าใช่ไหมฉันก็เอาแต่สามหกห้ากับสี่แปดมันออกสี่แปดสาม แปดสี่สามถ้าตัดสามตัวตรงๆไอ้ เธอฉันเหลือใจโอ้ฉันก็มัวแต่ติดเก็บไม่เป็นไรย่ามาให้ถึงที่แล้ว เดี๋ยวต้องมีสติเธอต้องมีสักวัน เธอเธอเสื่อฉัน เออดิเป็นสัญญาณที่ดีแล้วเป็นสัญญาณที่ดีแล้วปู่กับย่าเนี่ยมาบอกแล้วแบบนี้เธอแล้วฉันตั้งจิตอธิษฐานว่าให้ปู่ให้ย่ามาย้ำให้ฉันก็มาย้ำอีกฉันก็ตีเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกฉันก็ยังบ่เอาอีกโอ้ย เธอเสียดายมากรอบหน้าเดี๋ยวมารอดูกันว่ายังไงจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมเพราะละรอบหน้าน่ะปูตั้งใจแล้วรอบหน้าน่ะปูตั้งใจแล้วปูจะปั้นย่า ไอ้ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาที่อยู่หน้าบ้านเป็นองค์ใหญ่ อาจจะใหญ่กว่านี้ อาจจะใหญ่กว่านี้ เพราะปูชอบแบบว่า บางคนบอกว่าทำไมไม่ปั้นองค์เล็กให้บูชาบ้างเธอ เราแบบ อยากให้ทุกคนแบบเห็นบ้าน ไซส์อย่างที่ปูปั้นเนี่ยเธอทำสีออกมาแล้วจะมีมนต์ขลังมาก ถ้าเนี่ยไซส์เล็กก็จะประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ไซส์เล็กนะคะ เนี่ย อันนี้ไซส์เล็กห้าใบเทาเห็นไหมเนี่ยห้าใบเทาไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็กห้าใบเทาไซส์เนี้ยเข้าใจไหมครับเออเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสิบห้าใบเทาถึงยี่สิบใบเทาคงยาก เนี่ย อันนี้ห้าใบเทานะเธอ ฉันบอกเลยนะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่วนสำหรับไอ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนขา เด้อ ฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อย่าเอ้ยผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้กับเจ้ากดอัน ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอกระเจ้าร่ำกระเจ้ารวย เงินทองไหลมาที่มาขอกระเจ้ามีโชคมีลาภกิจการ เฮ็ดกิจการสิ่งใดก็ขอให้กระเจ้าเจริญรุ่งเรืองเลยย่าเด้อ เออเอาสาธุเอากดอย่าลืมกดกดติดตามพร้อม อืม